แต่เล่นแต่แต่บอกตรงเล่นกับแก๊งเล่นกับแก๊งนี้ก็ไม่ได้แบบ
แต่แต่หนูว่าเล่นแบบเนี้ยมันมันโอเคกับเรานะเล่น
เออมันอันนี้ก็ป่ะแล้วแล้วก็เขาไม่ได้เล่นแบบโอ้ยเหี้ยอะไรอย่างงี้ขนาดนั้นนะเราก็เล่นสนุกดีเหมือนกัน
เขาเขาบัฟแค่ตอนที่เราแบบ
พอ
หรือเปล่า
พอเขาเขาบัฟไฟแรกแล้ว แล้วเราไม่บัฟอ่ะ แล้วเขาก็เขาเขาเขาก็จะไม่บัฟละ
เขาเขาไม่สนุกแล้วอะ
อืม
เขาเป็น buff ไปเนี่ย buff คือแม่รู้สึกว่าเป็น
เขา
buff buff แบบนี่เฉยๆอะ buff fight เฉยๆไม่ได้ buff รุนแรงในขนาดนั้น
ไม่ได้บัฟแบบที่กูเคยเจออะเหี้ย
อันนี้อันนี้แบบขออนุญาตว่าหนูรู้สึกสบายใจกับกับไฟอันนี้
แล้วคนมันหายไปไหน
แม่เต็มๆเลย
อ้าว
เมื่อกี้ดีแล้วเหี้ย
สนุกเมื่อกี้สนุกดีดีครับเมื่อกี้
โอ้มันหน่วงหน่วงจัดๆเลยอะ
ทำดีครับ
อืม
ใช่หันมาอีกทีพี่ชักที่หัวปัก
เขาเยอะกว่าเรากี่คนวะเนี่ย
โอ้แปด
นี่ค่ะมาแล้ว
เกือบสิบครับ
ใช่
ยังอยู่กันเลย
ขึ้นไปหาเขาเขาตีหัวโป๊ะ
ไม่ผมมองไม่เห็นเว้ยว่าเขาอยู่ข้างบนน่ะ
จริงเหรอ
ผ้าไหม
ผมไม่ได้แพนกล้องไปดูอ่ะ
ตักผ้าไหม
อันนี้เราเราจะให้ชาบูรอที่ไหนอ่ะ
เฮ้ย แล้วทำไมผมโดนห้านาทีอ่ะ
นิวโดนสิบอ่ะ
คุณแม่โดนสิบ
โดนห้านะ
ไม่ไม่ไม่
ทำไมโดนสิบอะ
ใครที่ออกไปแล้วไปเอารถมารับเพื่อน
บูบูอยู่ไหน
ห้านาทีก็ดีแล้วไม่ต้องอะไรแค่นั้นแหละเขาใส่ผิดมา
เขาใส่ห้าทั้งนั้นนะ
พี่
ปกติ
อ่ะพี่ใส่สิบ
คุณแม่ใส่สิบ
อันนี้มีมีไฟกันอีกไหมอ่ะเดี๋ยวน้อง
ปกติมันใส่สิบไม่ใช่เหรอ
ตำรวจผู้หญิงใส่ใส่สิบตลอดเลยนะ
สิบครับ จริง ๆ มันสิบ
สิบเหรอรอบแรกผมโดนให้นะ
ห้าห้านั้นมันปูนครับ
สมอนอันนี้ได้เลยเหรอ
เอาไปทำออนอันนี้ไปเลย
โอเค เดี๋ยวน้องขออนุญาตไปส่งน้องสาวโอซีก่อนพี่
ใครออกไปแล้วก็เอารถมารับเพื่อน
สามศูนย์ครับสามศูนย์
บอกบูบูให้มาให้เอารถมารับ
ไส้คนสุดท้ายนะครับ ดูดูถ้าไส้ออกแสดงว่าครบแล้ว
ตอนนี้ขาดใครอะฮะ มี
นาบีอยู่
มีคนไม่อยู่เหรอตอนนี้ นาบีอยู่นั่นไหม
พี่เล้งพี่เล้งหายครับพี่เล้งหาย
เช็คคู่ตัวเองเลย
เล้งเออไอ้เหี้ยไอ้เล้งไอ้เล้ง
คือพี่เล้งโทรมาแต่มันเงียบอะคืองงอะ
เอ้ยแม่งเอ้ยเมื่อกี้ก็ไม่ได้บอกหมอเวรแล้วไอ้เล้งไอ้เล้งกู
เช็คชื่อครับ
เดี๋ยวเรามาคู่พี่ชาร์จด้วย
จัดไปครับ
เช็คในดักแชท
ไม่ต้องพิมพ์เลขหรอก <laughs> เดี๋ยวงง
พอพิมพ์ไม่ไม่ทันปุ๊บสักพักไปรันไปนู่นละ
เล้งหาย
อ๋อ
หมอ
มันน่าจะโดนอุ้มเปล่า
แล้วนึงเดี๋ยวหนูเดี๋ยวเดนบีโทรหาหมอให้
บอกเบอร์เล้งกับหมอให้ให้เช็ค
เบอร์อะไรดูให้หน่อย
เบอร์เล้ง สามสามสี่หกหนึ่งเอ้ยไอเล้งกูเอ๋อไปครึ่งตัวแล้ว
เล่งเคสเดียวหรือเปล่าถ้าเล่งเคสเดียวน่าจะน่าจะสบาย
น่าจะรอดอยู่
แมน
สามสามสี่หกหนึ่ง
ใช่ครับใช่
หลังเที่ยงคืนห้องเขาปะครับ
คนน่าจะหายไปเยอะพรุ่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนก็ได้
แต่บอสไม่มา
ไม่ต้องเข้าแล้ว
โอเคครับ
โอเค
ผมจะได้บ่ไปซื้อเบียร์
โอ้
ซื้อเบียร์
สาภาพ
เฮ้ยแต่
กินกันรูเมทเหรอ
แต่พรุ่งเนี้ยพรุ่งเนี้ยผมผม ผมติดงานวันพุธกับวันพฤหัสว่ะผมมีถ่ายรายการสองวันเลย
พี่บี้ก็เหมือนพี่โอเลยพุธพฤหัส
ไม่เป็นไรเยอะๆกันไปก่อน
ถ่ายงานเลยเหรอ
อะไรนะ
งานติดงาน
บี้ก็ถ่ายงานเหรอ
ถ่ายงานอะไรล่ะติดทำงานเลยดิทำงานตอนเย็นไง
เรากี่ไฟนะเราเล่นกี่ไฟนะ
สามไฟ
ผู้ใดทูแมนอ่ะกูคอยแฟชั่น
สกอร์นี่ก็รายงานกูเยอะมากจริง
เราเรา
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะเรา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 เล่นกี่ไฟเนี่ย
เล่นสามสิบ
สามสิบ
แต่แต่ไฟที่สิบหกปั๊บ
อันนี้ชนะไปกี่ไฟแล้วสองปะ
สาม
สาม
ไม่ไม่คือทำไมถึงสามสิบวะกูไม่ได้
ไม่ไม่ไอรอบ
สิบหกสามสิบไง
ไม่สามเลยเหรอเพราะว่าอีอีรอบกลางอ่ะตำรวจมาทันไม่ใช่เหรอเราก็เหลือหลาย
นับหมดนับหมดนับหมด
นับที่สภาเห็นครับ
ใช่ใช่
เขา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 ให้เราเล่นสามสิบไฟเหรอหรือว่าไง
สามสิบไฟสามสิบไฟ
ใครสิบ
ใคร
ห้าสิบด้วยครับ
ใครสิบหกก่อนคนนั้นชนะครับ
ใคร
มัน
น่าจะสิบหกเร็วๆดิ
น่าจะพรุ่งนี้สิบหกแบบ
แต่เล่นแต่แต่บอกตรงเล่นกับเล่นกับแก๊งนี้ก็ไม่ได้แบบ
แต่แต่หนูว่าเล่นแบบเนี้ยมันมันโอเคกับเรานะเล่น
เออมันอันนี้ก็ป่ะแล้วแล้วก็เขาไม่ได้เล่นแบบโอ้ยเหี้ยอะไรอย่างงี้ขนาดนั้นนะเราก็เล่นสนุกดีเหมือนกัน
เขาเขาบัฟแค่ตอนที่เราแบบ
พอพอเขาเขาบัฟไฟแรกแล้วแล้วเราไม่บัฟอ่ะแล้วเขาก็เขาเขาเขาก็จะไม่บัฟละ
เขาเขาไม่สนุกแล้วอะ
เขาเป็นบัฟไปเนี่ยบัฟคือแม่รู้สึกว่าเป็นบัฟบัฟแบบนี่เฉยๆบัฟไฟเฉยๆไม่ได้บัฟรุนแรงในขนาดนั้น
ไม่ได้บัฟแบบที่กูเคยเจอ
อันนี้อันนี้แบบขออนุญาตว่าหนูรู้สึกสบายใจจะจะไฟอันนี้
แล้วคนมันหายไปไหนกันจังวะเฮียอ๋อโดนห้าทีกัน
คุกไงพี่
แต่
ทำไม
เออผมก็ตกใจนึกว่าไฟแคบ
ตอนตอนนี้ที่ที่ผมเห็นก็คือ มีคนมีคนตั้งตีนะ
ตีอะไรวะ
เดี๋ยว
อ่าตี
ตั้งตีรอเหรอ
ตีเอฟดิ
เครื่องระเบิดไปแล้ว
เอ้ยทุกคนทุกคนอันเนี้ยเดี๋ยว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 ของก็เล่นเล่นไปเลยนะเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวไปดิวไปดิวของมา
นบีไม่ได้เฉิดเลยครับ
ไม่ไม่ผมผมไม่บอกว่าดิวกับใครอยู่แล้วแต่หมายถึงว่า
ไม่ต้องพูดเลย
นบียังไม่ได้เฉิดเลยนบีอยากเฉิดจังเลยครับ อยากตี
พี่เล้งมาแล้ว
เดี๋ยวพี่เล้งแล้วไปล้อมไปล้อมไว้ล้อมไว้
ตีมันตีมันตีมัน
ไม่ของไม่ต้องบอกเลยสุดท้าย มันน่าเกลียดถ้าเกิดว่ามันหมดอ่ะค่อยเอา
เออก็เล่นไปนะตามนั้นอยู่แล้ว
บอกทุกคนมันรู้อยู่แล้วว่าบอกมันเลยว่าเต็มที่อ่ะ
เพนผู้แมนกดน้อยนะ
เผลอๆไม่ต้องดิวหรอกเนี่ยที่ผายเพนใช้ไปห้าขวดเนี่ย
เพนใช้ไปสอง
กูใช้กูใช้ไปห้าขวดเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยใช้ไปแค่ห้าขวดเนี่ย
รอบ
สามไฟต์น่ะ
รอบแรกผมโดนอีอนิเมะรอบรอบสามโดนขี้หัวเพื่อน
สิ่งสิ่งที่เขาต้องให้เราคือเงิน
ไอ้ใหญ่โตเนี่ยมันพาหัวร้อนเหมือนกันนะ
ทำไมอ่ะเป็นไร
ไม่รู้ว่าผมไม่ไม่แต่แต่ผมก็ไม่ได้อะไรหรอกแต่มันก็ชอบมัน
กันทุกคนเลยอ่ะจำหนาไปบ่ได้เลยถอดรองเท้าได้ครับ
ชนได้สักกันเหรอนี่ไงจำรอยสัก
โอ้โหเหลืออีกตั้งกี่นาทีอ่ะ
แต่ผมไม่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 กดไปเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าพรุ่งนี้พรุ่งนี้เปลี่ยนไอ้เล้งมึงไม่ต้องนำไฟละเอาคนอื่นนำเอาไอ้ฟูแมนนำบ้างดิลองเปลี่ยนนุกๆได้ทุกคนเหมือนซ้อม
ได้เลย
ลองลองประสบการณ์ผัดผัดกัน
จอนอวิ่งไปปุ๊บไอ้เล้งเอาหัวมารับไม้ที่ไหน
เออจอนอมึงจะลงไปทำไมไอ้เหี้ยเหมือน
ขออนุญาต
มันมันเกิดจากมันเกิดจากว่าเฮียยงเฮียยงบอกว่าให้เข้าเลยเขาก็เลยเข้ากันเลย
ไม่ไม่คือคือเราตอนนั้นเราเข้าไปใช่ป่ะแต่ไอ้เล้งอะตะโกนบอกว่าให้กลับขึ้นมาแล้ว แต่
เขากลับหลังแล้ว
ไอ้จอไอ้จอจอนอมันมันเข้าไปเหมือนโยนอาหารให้จระเข้อะตอนช็อตนั้นอะ
เนี่ยเนี่ยผมผมว่าเรื่องเนี่ยเราต้องคุยกันแบบขันเฮาเข่าอ่ะพยายาม
ให้ทูแมนให้ทูแมนสั่งไฟเหรอ
เพราะคนเฮาหน่อยกว่าเขา
ไม่ลองดูทุกคนเลย
หนูขอแบบ
คือจังหวะเมื่อกี้เนี่ยพี่จังหวะเมื่อกี้เนี่ยที่อยู่ในหลุมในนั้นอ่ะถ้าเกิดเราถอยกลับมาบนเนินอ่ะเราตีแล้วเราดึงไปอุ้มอุ้มศพเขามาอยู่ข้างหลังมีอยู่ศพหนึ่งที่
ใช่ใช่
มาอยู่ข้าง
นี่นี่นี่อันนี้คืออันนี้เดี๋ยวปรับไว้อันนี้คุยกับเฮียยงแล้วเรื่องเรื่องการเล่นอ่ะต่อไปเราจะตั้งเป็นกำแพงเอาอุ้มมาไว้ข้างหลังอุ้มมาไว้ข้างหลัง
เพราะเราคนน้อยกว่าเราเราเราก็กักศพเขาไม่
เพราะว่าสุดท้ายอ่ะมันจะโฟกัสคนที่อยู่ข้างหลังเว้ยมันมันจะไม่ค่อยสนไฟ
ตีบนสะพานเนี่ย
เออได้ได้ได้
ที่แคบได้นะครับ
แล้วก็โยนโยนทิ้งโยนทิ้งบนสะพานนะโยนลงล่าง
แล้วโยนลงน้ำเลย
หนูขอหนูขอให้เราอ่ะไปเล่นแบบนอกเมืองได้ไหมอ่ะ
โดนมีสิทธิ์อุ้มเอ๋อง่ายนะ
ไม่ใช่แบบไม่ใช่นอกเมืองไกลขนาดนั้นอ่ะเหมือนเหมือนตรงเหมือนตรงที่เราเจอกันไฟแรกอ่ะไฟไฟไฟนั่นอ่ะไฟตรงสะพาน
แต่ถ้าแต่แต่แต่ถ้าคนน้อยจริงๆก็จะให้เล่นในเมืองไว้ดีละเพราะว่า
ส่งจีตำรวจดิส่งจีตำรวจ
อืม
ไม่ส่งจีเหรอ
ผมว่าอยากให้เล่นที่แคบอะครับเพราะคนเฮาหน่อยกว่าเขา
ถูกไหมขอขอข้าวหน่อยดิ
ท่านหนึ่งหนึ่งอ่ะอยากให้แบบปล่อยเพื่อนเล่นหนึ่งหนึ่งเลยไม่ต้องแบบ
อย่าเพิ่งแดกเลยข้าวอ่ะ
เก็บไว้คือขอถือติดโตไว้สบายใจ
หนึ่งหนึ่งแบบถ้าเกิดหนึ่งหนึ่งก็เล่นหนึ่งหนึ่งไปเลยเพื่อนไม่ต้องเข้าไปช่วยอะไรอย่างเงี้ย
คนละสอง
ขอด้วย
ถามว่าอันนี้เราตตมจริงๆใช่ไหม
จริง
เราต้องบอกสภาก่อนนะ
ตมไหน
หกทุ่มหรือเปล่าเมืองลี่
เดี๋ยวมันก็ต่อ story ไม่ได้แล้วครับ ถ้าสี่ห้าปั๊บเราก็ต้องว่าเลย
เอาเอาใหม่นะพี่หลังเที่ยงคืนเราจะเข้ามา fight กันอีกไหมหรือว่า
ไม่เข้าแล้วครับ ไม่เข้าแล้วเพราะว่าคนน้อยมาก
ต้องบอกสภานะ
ถ้าเกิดเข้าโดนเขาตามแน่อะ
อ่ะงั้นงั้นงั้นบอกสภานะว่าว่าเราพักแล้วก็บอกว่าไงนะ
บอกเขาด้วยไหม
บอก
ไม่ยังไม่ต้องบอกยังยังไม่ต้องบอกตอนยังไม่ต้องบอกตอนนี้
โอเค
แต่สนุกดีนะสนุกสนุกอันนี้สนุกดี
แม่คำนวณ
หนูรู้สึกว่าหนูไม่
ผมมักที่เฮาบ่ำรถกันเลยแบบบอกเรื่อง เอ็น พี ซี กันเฉย
ก็ไอ้เหี้ยก็ก็พี่เห็นน่ะ
ก็ทุกคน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 
เป็นกัน
ว่าว่า
ทุกคนทุกคนทุกคน
ติดเทรนได้ไหมเฮียติดเทรนได้ไหมเวลาจะไปแอบตรงไหนอ่ะ
ได้ได้ไม่คุย
เทรนดีกว่า
ไม่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวออกไปแล้วไม่ไม่ไม่เจอเขาตรงไม่เจอฟังกูก่อน
Yo, yo, yo. Do you know, do you know, do you know? I've seen it all before. The GOAT, Tiger, Ronaldo, Mia, Megan, my main man, Money, the King. There ain't nothing I ain't seen.
Okay, old school. You've never seen anyone like my girl Naomi, Mbappe, the Greek Freak, a thing, Kaisa, or Chloe Kim. Do you know there's never been anyone else like them? Look, O G, no disrespect. I know you think you've seen everything, but you ain't seen nothing yet. Checkmate.
ไม่เจอเขาตรงไม่เจอฟังกูก่อนดิถ้าเกิดออกไปแล้วไม่เจอเขาที่หน้าสอนอไปตรงตึกหน้าสอนอแล้วขึ้นไปบนตึกอะแล้วก็อยู่บนนั้นอะตอมอกันเลย
อืมอืมอืม
ตรงไหนนะ
ตึกหน้าสอนอที่เป็นที่เป็นบันได
ไปแล้วค่อยๆทยอยไปแล้ว
ต้องถามตำรวจไหมว่าตกลงห้านาทีหรือสิบนาทีเนี่ย
คือยังไงต้องสิบเว้ยเคยโดนมามันสิบอะ
สิบสิบนาที
ห้านาทีนะผู้หญิงอะเขาเป็นตำรวจฝึกหัดเขาใส่มาแค่ห้า
ผู้หญิงอะสิบ
อ้าวเหรอ
ชูแม่โดนสิบ
จริงๆอะ
รู้จักกันหรือเปล่า
คือกูโดนมาตั้งแต่เริ่มมันสิบมาตลอดอะ
เราไม่ต้องไปไม่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลเนาะ
ไม่ต้อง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 
ไม่ต้อง
เดี๋ยวกดเพนเอาไม่ได้ใช้เลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ใช้เลย
เดี๋ยวไปยืนไปยืนตอมอกันเลยก็ได้ครับถ้าสมมติมีมาก็ค่อยค่อยกดก็ได้มั้งแล้วค่อยกดพรุ่งนี้ก็ได้ฮะ
อืม
กระเพกขึ้นไปข้างบนก่อน
เข้าสิไปใส่กัน
ไปกินเบียร์
เอ้ย
พี่หิวเบียร์เหมือนกันนะ
หมดไปสองเลยนะพี่ตั้งแต่เปิด story มา
แต่สนุกวันนี้สนุกสนุกสนุกเขาไม่ได้บัฟรุนแรงอะไรอย่างที่เขาลือกันนะ
ไอ้ถ้าไม่มีใคร
ผมคิดว่าอาจจะยังไม่ถึงจุดเดือด
เออยังไม่ถึงจุด
แต่พี่ว่ายังไงก็ไม่มีจุดเดือดถ้าเราเล่นอยู่ยังไง
คันคันเฮาบ่สวนนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้โหไอใส่เฉย
เฮียนำดิ
ไปก่อนนะ